ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในราศีเมถุนนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมถุนอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณคือตำแหน่งของดาวพุธ แต่ดาวพุธตอนนี้โคจรตกในเรือนของลาภะ และที่สำคัญตำแหน่งของดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะก็อยู่ในราศีเมถุนหรือราศีเดียวกันกับคุณนั่นเอง แสดงว่าในช่วงปักหลังนี้จะมีเอ่อเรื่องของการสลับดาวสลับเรือนกัน คุณไปตกในเรือนลาภแล้วลาภมาตกในบ้านของคุณนั่นแปลว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคมีลาภจะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสได้หรือจะคาดหวังในเรื่องของการขายทรัพย์สิน จะขายบ้านขายที่ดินขายตึกขายคอนโดหรือแม้กระทั่งขายหุ้นก็มีโอกาสที่จะขายได้หรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์หรือได้ของมีค่าจากญาติผู้ใหญ่ ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับว่าญาติผู้ใหญ่ของคุณเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุง ป้าน้าอาถ้าคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากท่าน คนใดคนใดคนหนึ่งก็มีโอกาสที่ท่านจะช่วยเหลือเราหรือมีโอกาสที่เราจะได้โดยเสน่หาได้โดยที่ ท่านอาจจะเมตตาท่านอาจจะสงสารท่านอาจจะช่วยเหลือเราเราอาจจะได้ในสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันก็เป็นไปได้ฉะนั้นตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณตกเรือนโชคลาภถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอกาสจะมีโชคมีลาภมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของการงานดูบ้างตำแหน่งดาวการงานของคุณคือตำแหน่งของดาวพฤหัสแต่ดาวพฤหัสตอนนี้โคจรตกในเรือนของศุภะแสดงว่างานของคุณตอนนี้มันมีโอกาสที่จะเขาเรียกขยับขยายความก้าวหน้าเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะได้ไปดูงานนะครับในต่างที่ต่างถิ่นถ้าองค์กรที่คุณทำอยู่มีสาขาหรือมีอยู่ในจังหวัดอื่นๆหรืออยู่ในประเทศอื่นๆนั่นแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายให้คุณได้ไปดูงานหรือได้ไปรับผิดชอบในเรื่องของเนื้องานตรงนี้การเดินทางที่จะไปดูงานไป สำรวจหรือว่าไป ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียดของเนื้องานเนี่ยเชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้ หรือถ้าคุณอยากจะหางานใหม่หรือหาสังกัดใหม่ผมมั่นใจว่าในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่คุณจะหางานใหม่หรือได้สังกัดใหม่อย่างแน่นอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณนะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือไปสู่เป้าหมายอย่างที่คุณต้องการเชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าคุณทำงานอิสระหรือทำงานส่วนตัวหรือทำงานฟรีแลนซ์งานตอนนี้ของคุณอาจจะต้องไปคุยไปดีลกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีโอกาสที่จะต้องไปพบหรือว่าติดตามผู้หลักผู้ใหญ่ไปในสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานหรือองค์ประกอบที่มันจะต้องคาบเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรืออาชีพของคุณนั่นแปลว่าการติดตามผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่โอกาสที่คุณจะได้รับความสำเร็จหรือโอกาสที่ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งสำหรับตัวของคุณเชื่อมั่นว่ามีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องบวกหรือเรื่องดีสำหรับคุณอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณเกือบหกเดือนอย่างน้อยจนถึงเดือนกันยายนเลยทีเดียวถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานนะครับเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับ เชื่อมั่นว่าตำแหน่งการเงินของคุณก็ดีด้วยตำแหน่งดาวการเงินโคจรเป็นในเรือนของลาภะหรือในเรือนของลาภนั่นแปลว่าการเงินของคุณมีโอกาสที่คุณจะได้มา จะได้มาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าหรืออาจจะทำอาชีพอื่นเสริมนะครับหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะได้ค่าคอมค่านายหน้าก็แล้วแต่โอกาสที่เราจะหาเงินหรือหมุนเงินเนี่ยในช่วงนี้งานเงินทองมันอาจจะเข้ามาหาเราแบบง่ายๆเอ่ยปากคุยหรือขายอะไรก็แล้วแต่ก็มีคนสั่งซื้อมีคน โอนค่าของค่าสินค้าให้กับคุณนั่นแปลว่าการเงินของคุณในช่วงระยะเวลานี้ราบรื่นหรือเอ่อมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือมีค่าใช้จ่ายสะสมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาแต่อย่างใดก็ถือว่าการเงินของคุณยังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อย่างแน่นอนฉะนั้นในช่วงนี้การเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะไม่สะดุดถึงแม้คุณจะมีเอ่อเรื่องของการเงินติดลบมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินแต่คุณก็มีวิธีในการที่จะหาเงินในการที่จะขอหยิบขอยืมขอกู้หนี้ยืมสินก็มั่นใจว่ามีโอกาสที่จะได้เข้ามาเหมือนกันฉะนั้นการเงินของคุณเดือนนี้รอดแน่นอนครับ เรามาดูในเรื่องของความรักดูบ้าง ตำแหน่งดาวความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนคือตำแหน่งของดาวพฤหัสแต่ดาวพฤหัสก่อนหน้านี้ดาวมันเสียมาตั้งหลายเดือนเลยทีเดียวแต่ณอีกช่วงระยะเวลานี้ตำแหน่งดาวพฤหัสหรือดาวความรักเนี่ยโคจรตกในเรือนของสุภะก็แปลว่าดีมากๆถ้าคุณมีครอบครัวแต่งงานมีลูกมีเต้าหรือใช้ชีวิตกันมาในระดับหนึ่งแล้วช่วงนี้ความรักของคุณถือว่าราบรื่นสดใส มีคู่มาเป็นที่พึ่งให้เราแสดงว่าตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหาในบางสิ่งบางอย่างคู่ครองแฟนคุณคู่ชีวิตที่คุณใช้ชีวิตร่วมกันมาก็จะสามารถคอยช่วยเหลือในด้านใดด้านหนึ่งกับคุณได้นั่นแปลว่าการช่วยเหลือก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณยังเป็นไปได้ด้วยดีหรืออย่างน้อยเป็นไปได้อย่างราบรื่นทีเดียวปัญหาเรื่องเอ่อกระทบกระทั่งมีบ้างแต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตหรือเป็นปัญหาที่ทำให้คุณจะต้องมีการแตกหักมีการเลิกกันมีการหย่าร้างกันมีการทะเลาะวิวาทจนถึงขั้นลงมือลงไม้กันไอในประเภทนี้ถือว่ายังไม่มีในช่วงนี้ถือว่าความรักของคุณราบรื่นโดยตลอดเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณมีคนกำลังศึกษาเปิดใจหรือกำลังคบหากันอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว เชื่อมั่นว่าตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไปความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเห็นเด่นชัดการสร้างคะแนนให้อีกฝ่ายได้รับรู้ว่าคุณมีความต้องการมีความรู้สึกอยากจะใช้ชีวิตอยากจะเป็นทองแผ่นเดียวกันเชื่อมั่นว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะเข้าใจและก็น่าจะรู้ จึงมีโอกาสที่ทำให้การเปิดใจในช่วงระยะเวลานี้เป็นต้นไปเนี่ยราบรื่นแล้วก็เป็นแนวโน้มที่เป็นเรื่องบวกเรื่องดีสำหรับตัวของคุณฉะนั้นผมว่าปีนี้ไม่เกินปีหน้าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีโอกาสจนถึงขั้นแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันหรือได้เป็นทองแผ่นเดียวกันแน่นอนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณนะครับช่วงนี้เรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยอาจจะไม่มีแต่ถ้าจะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นในเรื่องของญาติผู้ใหญ่หากคุณมีปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านแก่หรือท่านป่วยมีโรค ประจำตัวก็ต้องระวังในช่วงระยะเวลานี้ให้มากสักหน่อยนึงโอกาสที่พวกท่านเหล่านั้นจะเจ็บจะป่วยจะมีเคราะห์หรือจะมีเรื่องเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆก็เชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นเราต้องเอ่ออยู่ใกล้หูใกล้ตาหากพวกท่านเหล่านั้นมีปัญหามีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยเราก็ได้ ส่งมือหมอหรืออย่างน้อยก็พา ไปหาหมอเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ได้ฉะนั้นปัญหาในเรื่องนี้ก็ต้องเอ่อดูกันอย่างยาวๆเพราะมันมีระยะเวลาอีกประมาณเกือบปีเลยทีเดียวแต่ปัญหาเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุสำหรับตัวของคุณในช่วงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็น่าจะใช้ชีวิตอย่างราบรื่นนะครับฉะนั้นคลิปนี้จึงขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ